การคัดเลือกผลิตภัณฑ์เพื่อเข้ารับเกียรติบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำเนินการจัดกิจกรรมคัดเลือกผลิตภัณฑ์ ที่สภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การสนับสนุน โดยมีคณะกรรมการจากหน่วยงานภายนอก ร่วมพิจารณาคัดเลือก เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกร องค์กรเกษตรกร ที่สภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสภาเกษตรกรแห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ช่วยเหลือในการสนับสนุนผลักดัน ส่งเสริมสามารถก้าวสู่การพัฒนาระดับอื่น ๆ ให้เป็นต้นแบบและสืบทอดอาชีพการเกษตรได้อย่างมั่นคง ซึ่งมีผลการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ดังนี้ อันดับที่ 1 กลุ่มแม่ฮ่องสอนสร้างป่าสร้างรายได้ อันดับที่ 2 กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มตำบลห้วยโป่ง และอันดับที่ 3 กลุ่มเกษตรกรไร้สารพิษบ้านห้วยโป่ง โดยในวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2563 นางสาวระดาณัฐ อุปนิชากร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำเกษตรกรที่ได้รับการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่สภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้การสนับสนุน ประจำปีงบประมาณ 2563 จำนวน 3 กลุ่ม เข้ารับเกียรติบัตรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและเชิดชูเกียรติให้กลุ่มเกษตรกร ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ 6/2563 โดยมีนายเฉลิมพล มั่งคั่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นผู้มอบเกียรติบัตร ณ ห้องประชุมขุนลุมประภาส ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ดิฉัน นางสาวระดาณัฐ อุปนิชากร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตัวแทนสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสภาเกษตรกรแห่งชาติ สภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญที่จะช่วยเหลือพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านราคาสินค้าเกษตรกร โดยวิธีการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร พัฒนาคุณภาพสินค้าตามมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร ตลอดจนการแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อก้าวสู่ตลาดโมเดิร์นเทรดไปจนถึงการส่งออก อีกทั้งยังสามารถพัฒนาสินค้าเกษตรให้เป็นต้นแบบและสืบทอดอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมดังกล่าว ได้รับเกียรติจากตัวแทนหน่วยงานในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ ผลการพิจารณาคัดเลือกได้แก่ อันดับที่ 1 เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีผลิตภัณฑ์มันหวานญี่ปุ่น GAP จานใบตองตึง จานกาบหมาก จานกาบกล้วย และกลุ่มสินค้าธัญพืชคั่วกรอบ อันดับที่ 2 กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มห้วยโป่ง มีผลิตภัณฑ์ส้มสามหอก ส้มผง และแยมส้มสด อันดับที่ 3 กลุ่มเกษตรกรไร้สารพิษบ้านห้วยโป่ง มีผลิตภัณฑ์กระเทียมมาตรฐาน GAP กระเทียมเจียวอนามัยแบบเฟรชได เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและเชิดชูเกียรติให้แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ขอเรียนเชิญท่านเฉลิมพลมั่งคั่ง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่กลุ่มเกษตรกรที่ได้รับคัดเลือก
อร่อยเหมือนเดิม รับประกันนะคะ รสชาติยังไงคะพี่ รสชาติหวานค่ะ หวานมันอร่อยค่ะ
อายุการปลูก 120 วันครับ
ค่ะ
ใช้การปลูกแบบอินทรีย์เลยครับ ปลูกแบบธรรมชาติครับ
ที่แบบ ถ้าให้หนู20 ปีนะก็ไปไม่ครบทุกหมู่บ้านทุกหมู่บ้านไปไม่ครบ ใช่ไหมคะมันไปยากแต่เราก็ไปนะแต่การที่จะวนให้ครบจบทุกที่เนี่ยให้ครบสองโซ่เลยเนี่ยว่าเกษตรกรรุ่นนี้ได้